เลทสามศูนย์สี่ครับ โอ้ดู อ่ะ มานำเสนอให้อีกหนึ่งอูครับ ลายเก็บ โอ้โห แบบ ใช้อาร์กอนติ๊ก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  โอ้โห แบบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้พามาชมอู่ต่อรถกระบะเทรลเลอร์สวยๆอีกหนึ่งอู่ครับ อยู่ที่อยุธยาครับ อำเภอบางซ้ายนะครับ อยู่ที่อู่ช่างรักนะครับ ช่างรักไทยเจริญนะครับ จะพาไปชมงานของเขา ใช้เหล็กหน้าหกครับ หน้าหกหน้าห้า ใช้เป็นเหล็กสอดนะครับ รถจอดเต็มเลยครับ แวะมาเล่นหน่อยครับ อ่ะ นี่ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ ราคากันเองเลยนะ ตัวนี้สไตล์ของทางอู่นะครับ จะเสริมตัวนี้ให้ ได้ให้ดู เหล็กซับ เหล็กซับคัดซีนะ เดี๋ยวให้ดูงานโครงสร้างเขาก่อนครับ สวยๆเลย คันนี้เป็นรถ อ่า เก่าไทยนะครับ หรือว่าเก่านอกก็สามารถหารถให้ได้นะครับ หรือว่าลูกค้าเอารถมา มาให้ก็ได้นะครับ เก็บสีให้อย่างดีหางตัวนี้ท้ายราบตัวนี้หักลงจากพื้น จากพื้นตัวนี้ประมาณห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วนิดๆ แล้วแต่ลูกค้าอยากได้นะครับนี่ช่างรัก คัน คันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
อันนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบเนาะ
ครับผมเหลือล้างครับเดินไฟกับแปะสติ๊กเกอร์ส่งลูกค้าเลยครับ
อืม ครับ อันนี้ระ ระบบเดินไฟนี่ทำเองไหมครับ
อ๋อจ้างเขาครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีช่างมา service
ครับผม มีช่างครับผม ทางช่าง มา service ที่บ้านเดินที่บ้านครับ
ครับ ให้ช่างรักบอกสเปคกระบะหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมอันนี้ ถือว่าที่ผมใช้ก็หลังคาซีกับข้างก็จะเป็นไวแฟงหน้าหก สอดด้วยหลังหน้าห้าครับ
ครับ
แล้วพื้นก็จะเป็นสี่มิลสามสี่ครับเลทแท้ครับครับผม
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หก
ครับผม
แปด เจ็ด สาม แปด
ครับผม
ช่างรักไทยเจริญนะครับ
ครับผม
คันนี้ส่งลูกค้าวันไหนครับเนี่ย
นัดไว้วันจันทร์ครับ
โอ้วันจันทร์นี้
ครับผม เอาวันจันทร์
แล้วก็ รอเดินระบบไฟแล้วก็ติดสติกเกอร์
ครับผม ก็เรียบร้อยครับ
ครับ
ทีนี้ลูกค้าอ่างทองครับ
โอ้คันนี้ส่งอ่างทองนะ
ครับผม
ตัวนี้เรามีเหล็กแปะให้ไหม
นี่แล้วก็จะเป็นไฟแล้วก็จะเป็นกรอบป้ายทะเบียนมันจะทะเบียนมันจะปิดเต็มพอดีเลย
อ๋อ ตรงนี้จะใส่ไฟ
ใช่ครับใช่ครับ
สองฝั่งนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้หน้าหน้าเท่าไหร่บันได
หน้าห้าครับ
หน้าห้า
ครับผม หน้าห้า
ตัวนี้ก็เหล็กฉากเนาะ งานแน่นๆครับ ขาค้ำเราเราให้เหล็กหนาเท่าไหร่ครับ ตัวตัวขาค้ำอ่ะ
ตัวขาค้ำตัวจานนั่นน่ะเก้ามิลครับ
โหหนาเก้ามิล
นี่ ครับผม
อืมให้ดูงานครับ โอ้ ตัวนี้ยาวยาวเท่าไหร่ขาค้ำ
สามสิบนิ้วครับผมสามสิบเอ็ดนิ้วครับประมาณนี้
โอ้ประมาณสามสามสิบนิ้ว
แล้วแต่รถสูงรถ ต่ำก็ต้อง
อ๋อครับ
ถ้ารถเตี้ยต้องให้ขาตั้งสั้นมา
ครับ ตามตามสเต็ปรถ
ใช่ใช่ใช่ แต่นี้ก็ติดลงได้นะติดลงยกบันไดได้แต่แต่มันก็จะได้ลงไปแค่นั้น
ลองลองได้ไหม ได้ได้ไหมครับ
ได้
ลองลองสักหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้แป๊บ
อืม เดี๋ยวเรามาชมครับ ช่างรักไทยเจริญ เดี๋ยวมาชมว่าหางเขาจะลงนิ่มไหม หลายคนสนใจสนใจกันมาเยอะครับ สอบถามกันมาเยอะครับ ว่า อยากได้หางลงแบบนิ่มๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่ง อยู่ที่อู่เลยครับ วันนี้พามาเล่น โอ้ พอลงขาตัวนี้ก็จะลงนะครับ นิ่มครับ นิ่ม นิ่มมาก โอ้ แจ๋วเลยครับ ไม่ อ่ะ มาขึ้นลงแบบนิ่มๆครับ โอเค สวย ด้านบนก็จะมีไฟให้นะครับ ของแถม ตัวตัวนี้ก็แถมให้ให้ลูกค้าเลยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
สามตัวนี้
ครับผม
อืม
แล้วลูกค้าเขาอยากได้รางเครื่องมือก็เลยกำลังทำอยู่
พื้นยางให้ไหม
ใช่ครับหน้านิ้วเลยครับผมใช้นิ้วหนึ่งครับ
โอ้หนานิ้วนึงเลย โอ้ อันนี้รถเพิ่งเสร็จนะครับ
รอล้างครับ
เดี๋ยวล้าง
ยังไม่ล้าง
งานแน่นๆครับ ตัวนี้เราตัดเป็นชื่อลูกค้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อืมให้ตัดชื่อลูกค้าได้หมด
ครับ
เพราะชื่อผมมันก็จะเป็นที่ติ๊กเกอร์อยู่แล้วแล้วก็จะเป็นตัวนี้อยู่แล้วไง
ครับ
ตรงกลางนี่ใส่ชื่อลูกค้าไว้
ครับผม อืม ก็ จัดตามสั่งลูกค้าเลยเนาะ
ใช่ครับ ตามใจลูกค้าครับ
อืม อยู่ในงานเนียนๆเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ ตัวนี้ก็แถมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ลูกค้าอยากได้
ได้ล้างเครื่องมือก็เลยทำ
อ๋อ
ใส่ไว้ในไอ้นี่ตัวกันสองทางครับ
ถ้าทำขายนี่ก็ ใบหนึ่งก็หลายพันนะ
ใช่ครับ
คันนี้ส่งที่ไหนนะครับคันนี้
อันนี้ลูกค้าใกล้บ้านครับอยู่แถวภูสลอด
อ๋อ
อยุธยาครับ
ครับ ไอตัวสามหกศูนย์นี่ต่อกระบะไหมครับ
ใช่ครับ เป็นนี้หมดครับ
สองคันเลยใช่ไหม
สองคันเลยครับ
โอ้รอคิว
ใช่ครับ แล้วที่มียังไม่มาลูกค้าซิโลกับ
ครับ
ลูกค้าภาชีอยุธยา คนนี้ขายอยู่แปดพัน
<laughs> อันนี้ก็สไตล์ของทางอูเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะไอเชื่อมไอ อาร์กอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม นี่ครับ
ปกติจะเป็นเหล็กแปะอย่างนี้ ปิดอย่างนี้แล้วเชื่อมอาร์กอน
อืม ครับ
ยาวไปเลย
ช่างรักไอตัวกระบอกนี่ ไอกระบอกใหญ่กับเล็กนี่มีผลไหมขึ้นลงเร็ว
นี่ครับถ้าแกนเล็กก็จะขึ้น ลงไวกว่านี้
โอ้ แล้วเราเราจูนได้ไหมจูนกับ control จูนกับอะไรได้ไหม
ก็ได้ครับแต่ก็ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ส่วนมากผมจะใช้แกนใหญ่เลย
ครับ
ให้มัน balance กับไอ้นี่หน่อยถ้าแกนเล็กมันก็จะลงแรงขึ้นแรง
ตัวนี้ประมาณกี่นิ้วครับ กระบอก
อันนี้ผมใช้แกนสี่สิบเลยครับ
สี่สิบ
ใช่
สี่สิบมิลใช่ไหม
ใช่แกนสี่สิบมิล
สลักตัวนี้เราเราทำเองหรือว่าซื้อมาครับ
ทำเองครับ
อ๋อ
ต้องเป็นงานสร้างครับ
ครับงานสร้าง ตัวนี้กี่นิ้วครับเนี่ย
อันนี้มันสี่สิบมิลไหมครับ
อ๋อครับ
เป็นสลักสี่สิบมิลเหมือนกันเพราะผมสั่งตัดหูนี่ ใช้สลักสี่สิบมิลเลยครับ
ครับผม
แต่เพลาบันไดผมใช้เพลาใหญ่เพลาสองนิ้วครึ่งครับ เพลาตัวนี้
ครับ อ๋อตัวนี้สองนิ้วครึ่ง
เลยใช่ ใช่สองนิ้วครึ่งเลย
ไอ้ตัวนี้มันมันกี่มิลตัวนี้
อันนี้หนานิ้วเลยครับน่ะ
นิ้วหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ผมใช้นิ้วเลยครับ
อืม อันนี้เดี๋ยวเก็บงานนะครับนี่ เดี๋ยวใส่หัวอัดจาระบี
ใช่ ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแล้วก็
ใช่
มีไฟให้เนาะ
เขารอล้างก่อนครับถึงจะ
ชอบ ชอบงานตัวนี้มากเลย ถ้าใจถ้าใจไม่รักเนี่ยโอ้โหเชื่อมไม่ไหวนะเนี่ย สวยๆเลยนะ
สวิตช์อากอนผมซื้อทีเป็นโล่โล่เลยครับเพราะสวิตช์มันพังบ่อยเพราะมันร้อน
<laughs> อืม ครับ รถรถแข่งมีมีอยู่ไหมที่บ้าน
มีครับแต่ไม่มีเครื่องอยู่มีจอดเป็นคันอยู่
โอ้ มีมีกี่คัน
รถแข่งมีสองคันครับ
อืมไปไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่าไหนๆก็มาแล้วครับ เดี๋ยว
โอ้
ให้ช่างรักพาไปดูรถหน่อย
แต่เครื่อง ไม่มีครับเครื่องยังไม่ได้เอากลับมา
ครับ อืมอยู่
จะลกนะครับ
อ่ะ อยู่หลังบ้านครับ
เดี๋ยวหลังบ้านนะครับ อันนี้แข่งทางเลน
มันมันมีรุ่นไหมครับ
นี่ครับ นี่อันนี้จะเป็นทาง ทางฝุ่น
อ๋อ
นี่ครับ นี่ยังไม่ซ่อมเลย
อันอันนี้เขาเป็นเป็นรถอะไรนะครับ
เขาเรียกจิ้งเหลนครับ
จิ้งเหลน
ครับผม
อ๋อ
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกจิ้งเหลน
ครับ
ครับผม
ดั้งเดิมนี่ใครใครเป็นคนคิดขึ้นมา
อุ้ยสมัยก่อน รถมันไม่เล็กเท่านี้ครับคันจะใหญ่กว่านี้ใช้ แบบพวกแม็กขอบสิบห้าจะเป็นพวกยางสามสิบเบอร์ใหญ่ๆครับ
ครับ
พอมาหลายๆปีเขาก็แบบ เอ่อเทคโนโลยีก็เลยแบบ ทำให้เหลือคันเล็กๆอย่างนี้ครับเพราะมันวิ่งไวกว่า โซ่นี่เลยครับ สี่หนึ่งห้ามอไซค์เนี่ยนะครับ
อ๋อ โซ่มอไซค์
มอไซค์เลยสี่หนึ่งห้าเลยครับ
ครับ สเตอร์นี่ใช้ของอะไรครับ
มอไซค์เลยเหมือนกันครับ
มอไซค์
ครับผม
แล้วเรามาไล่รอบไล่วิน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไล่เครื่องหา
อ๋อ
วิ่งร้อยกว่าเยอะครับ
โอ้ นี่นะ
ครับในสามร้อยเมตรในทุ่งนา วิ่งร้อยยี่สิบกว่า
ครับ เอาเอาอยู่ไหม ต้อง
อยู่นะครับก็เหมือนขับจนชินแล้ว
อ๋อ ครับ
ครับผม
อันนี้โดนหักเลยนะเนี่ย
หักเลยแข่งล่าสุดมาหักครับก็เลยยังไม่ได้ซ่อมเพราะ เพราะรถพวกนี้ต้องเน้นบางเน้นเบาครับ สนามสองสนามก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ
อืม ครับ น้ำหนักเยอะไหมอย่างเงี้ย
โอ้โหเบามากเลยครับมันไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
นี่ตัวยืนก็เนี่ยครับ ถาดยืน
อืม
มันจะพ่วงอยู่กับรถเนี่ย
ครับ
เนี่ย จอดยางแบนนะครับ หมดเทศกาลแข่งครับ
ครับ เด้งเด้งไหมมันมันเหมือน
ไม่เด้งเท่าไหร่ครับ
อืม
เพราะ พวกนี้ทางต้องเรียบจริงๆครับ
ครับ
เพราะมีหลุมมีอะไรไม่ได้ครับเพราะรถมันเตี้ยครับ
ใช้ไอ้เครื่องยนต์กี่แรงม้า
คูโบต้าร้อยห้าห้าเนี่ยครับ
ลูกกี่มิล
ก็ลูกร้อยนะครับเพราะเขามีจำกัดรุ่นเป็นลูกร้อย
ลูกร้อย โอ
ร้อยชัก้เดิม
ครับ ช่างรักขับเองใช่ไหม
ครับเองครับนี่ครับเอง
อ๋อ ไอ้ไอ้คันหน้ายาวอยู่ไหม
คณะยาวอยู่ที่บ้านพวกไม่ได้เอามาครับ
อ๋อ ครับ วันนั้นผมมาถ่ายอยู่ไอ้ที่ยกล้ออะ
อืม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 นั่นแหละช่างเปิ้ลครับ
ช่างเปิ้ลนี่อยู่อยู่ที่ไหนครับ
ช่างเปิ้ลอยู่บางบัวทองครับบ้านอยู่บางบัวทอง
อ๋อ แต่แต่ขับ
แต่ตอนนี้เขาไปเปิดอู่อยู่ที่นครสวรรค์เก้าเหลียวครับ
อืม ครับ
ก็เวลาทำเครื่องทีผมก็ไป ของลูกพี่เขานะครับของเสกเข่งไทยเลนเพราะผมขับให้เขาอยู่
ครับ ทำเครื่องด้วยไหม
ใช่เครื่องเขาก็เครื่องเครื่องเขาก็มี
แล้วเราทำเองไหมโมเองอะไร
ไม่ได้ทำขับอย่างเดียว
อ๋อขับอย่างเดียว
ขับอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว
อืมครับ เห็นโอ้โหขับเดี๋ยวขับคันนู้นคันนี้นะตอนแข่งนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ เราจะขึ้นงานแบบนี้ก่อนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นเสร็จใส่ใส่เหล็กฉากด้วยนะ
ใช่ครับเนี่ยเลยครับไว้ครอบ
ครอบ อืม
พอครอบเสร็จก็ เชื่อมเสร็จก็จะจับหงายท้องตัด ตัดใส่บูทกระเพราเลยครับ
โอ้
พอรอยตัดจะอยู่ตรงนี้พอดีเลย
ครับ เราใช้พัดมาหรือว่าแก๊สครับ
นี่เลยครับหินเจียใบบางเลยครับ
โอ้
ไว้ใบบางตัดเลยครับ
ครับ ถ้าแก๊สตัดได้ไหมหรือว่าจะ
ก็ได้ครับแต่เหมือนว่า
มันจะ
รอยมันจะใหญ่ไปหน่อย
อ๋อ
ถ้าใบบางมันนิดเดียวไงประมาณสองมิล
ครับ เหล็กประกบนี่
หนาเก้ามิลครับ
โอ้เก้ามิลครับ
ครับผม
ขึ้นแบบนี้เสร็จก็ตัดครึ่งครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะใส่บูทเนาะใส่บูท
ใช่พอใส่บูทเสร็จก็จะแปะเหล็กเชื่อมอาร์กอน
ครับ
และอาร์กอนผม ผมแปะเหล็กหมดนอกในครับแล้วเชื่อมอาร์กอนยาวเลยครับ
อืมครับ
เขาต้องเชื่อมเป็นช่วงๆผมกลัวน้ำมันเข้าไงถึงทาสีก็จริงพอน้ำเข้าได้ก็ไอ้นี่ ผมก็เลยเชื่อมยาวเลย
ครับ พื้นพื้นตัวนี้ของช่างรักนี่ลงลงกับกระดูกพอดีเนาะ
ใช่ครับใช่รอยต่ออยู่ก็ดูหมดครับ
รอยรอยต่อรอย ครับ ชอบงานนะโอ้สวยมากเลย เราไปดูฝั่งโน้นนะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูงานครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอู่ครับ
อ๋อออกไป
เก็บงานให้แบบ เนี่ยครับ
เข้า
เขาแบบลบคมให้แบบ
อันนี้ยัง ยังไม่ฝากทาง
เนี่ย มัน ดูสวยเลยครับ เขาไม่ได้ปล่อยให้มันคมแบบ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
ดู
แล้วก็เขาจะ
เฮ้ยแต่เอาล็อกแล้วนี้โอ้ยแกอยู่ข้างในด้วย
โอ้โห ดูครับ ตรงนี้ก็จะใส่ไฟนะ ไฟข้างเจาะรูไว้แล้ว นี่ครับดูงาน
เราไปอีก
เลทสามศูนย์สี่ครับ โอ้ดู อ่ะมานำเสนอให้อีกหนึ่งอูครับ สี่มิล สามศูนย์สี่ สี่มิลนะครับ อยากได้สี่มิลห้าก็ได้ครับ นี่ให้ดู ลายเก็บ โอ้โห แบบ ใช้อาร์กอนติ๊ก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  โอ้โห แบบ สวยครับ สวย มันดูสวยครับ โอ้โห น่าจะไม่มีใครทำครับ แล้วก็ บังโคลนครับ เป็นเอกลักษณ์ของ ทางอู่ครับ นี่ บังโคลนแบบโค้งครับ แล้วก็ยึดน็อตแบบ แข็งแรงครับ แถวเลยอะ แล้วก็ถังน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิก นี่ดู เขาเก็บให้แบบ โอ้โห สวยมากเลย จริงๆแล้วไม่ต้องเก็บก็ได้นะ แต่เขาเก็บ เนี่ย จริงๆแล้วต้องเป็น เนี่ย จะตัดมาก็เป็นแบบนี้ครับ แต่เขาเก็บมุมเนี่ย ใส่ใจครับ พวก อ่า พวกปั๊มแพร control จะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อสาย ไปด้านหน้า เติมน้ำมันง่ายนะตรงนี้ ผมชอบมากเลยกับ งานที่เขาเก็บ นี่ครับ ก็จะเป็นสไตล์ของทางอูนะครับ ตรงช่วงท้ายตรงนี้ก็จะเป็นแบบครอบนะครับ แปะแล้วก็เชื่อม เดี๋ยวให้ชม นี่ครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นเป็นพับเข้ารูป ตัวนี้ แต่ตรงนี้จะจะเป็นเหล็กแปะ แล้วก็เชื่อม
เสียตาย
สวยมากครับ โอ้ นี่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ยังแบบดูรอยครับ ไม่ไหม้เกินแบบสวยงามมาก นี่ สวยครับ ดู ตัวนี้ แปะเลสนะ
ใช่เวลาแห้งทีเนี้ยเราจะแยกมันจากเราลากมันก็มีปัญหา
ด้านข้างแปะเลส อันนี้เรากลึงเองไหม หรือว่า
จ้างเหรอครับ
อ๋อจ้างสั่งมา
ใช่ผมซื้อสเตย์เป็นเส้น ยาวๆมานั่นแหละมาจ้างคือจะเป็นแบบนี้หมดเลย
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นอะไรสต็อก
อันนี้เทรลเลอร์ล้วนๆเลยครับ
อ๋อเห็นเห็นช่างรักขึ้นในหางรถตีด้วยเหรอ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ <laughs> คิวเทรลเลอร์เยอะครับ
โอ
เลยรับไม่ได้
้
วันนี้ก็ส่ง ลูกตีไปลูกหนึ่งครับเมื่อสองวัน
ครับ ขึ้นเป็นหางเลยนี่เท่าไหร่ เป็นแบบเอาไป
เพราะ ไปถึงไปชนฝาท้ายรถ
อ่า
ก็ประมาณแสนแสนเจ็ดแสนแปด
มันมันยาวเท่าไหร่ ทั่วทั่วไป
ถ้าถ้า ถ้าที่เขาวัดกันจริงๆเลยเขาจะวัดช่วงสาบ เฉพาะลูกหน้าแป้นอ่ะมันสองเมตรแปดสิบถ้ารวมกระโปรงโซ่กระโปรงอะไรแล้วมันก็จะสามเมตรกว่า
โอ้ครับ
แต่รถล้มนะครับ เต็มไปหมด
ครับ อันนี้อีกคันครับ เนี่ย เบอร์โทรนะ อ่ะ พามาเล่นที่อู่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับ